สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับมี ข้อดีๆมานำเสนอนะครับสำหรับโซ่คอนะครับ รถ ผมครับ ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เนาะใช้งานมาแล้วสองปีครับ ปีนี้นึกว่าจะได้เปลี่ยนโซ่คอเนาะเลยซื้อมาสำรองไว้ ครับแต่ว่าไม่มีปัญหานะครับ ครับผมซื้อมาแล้วผมซื้อเหล็กรางนะครับเขาเขาเรียกว่าเหล็กรางครับ นะครับ เอามาเชื่อมนะครับเชื่อมกับบันไดครับ เพื่อความแข็งแรงทนทานนะครับ ไอตัวที่อยู่ในตัวรถนะครับผมใช้งานมาสองปีแล้วนะครับไม่มีปัญหานะครับบันไดบันไดยังเหมือนเดิมนะครับตรงครับ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจนะครับเอาไปเป็นแบบอย่าง ผมก็ดูมาจาก YouTube อีกทีนึงครับเห็นเขาทำมานะครับ ผมซื้อเหล็กรางเขาเรียกเหล็กรางนะครับมาเชื่อม เชื่อมไอตัวต่ำนี่นะครับไม่ใช่ตัวสูงนะครับฝั่งตัวต่ำนะครับ เชื่อมทุกอันเลยนะครับ นี่ก็เชื่อมครับเชื่อมทุกอันเลยครับ เพื่อความแข็งแรงทนทานนะครับ ใช้งานได้สองปีแล้วครับไม่มีปัญหาเลยครับปีที่แล้วนึกว่าจะได้เปลี่ยนนะครับแต่ว่า รอดจนจบฤดูกาลนะครับ เผื่อพี่น้องท่านใดสนใจเอาไป เอาไปเป็นตัวอย่างเนาะ ใช้งานต่อครับ ง่ายๆครับ เส้นหนึ่งไม่เกินสี่ร้อยนะครับแล้วแต่ร้านครับ ผมซื้อสองร้านอีกร้านหนึ่งขายอยู่สามร้อยเก้าสิบ พอปีนี้ผมไปไอตอนต้นปีผมไปซื้อตัวนี้อีกร้านหนึ่งมันขายอยู่สองร้อยเก้าสิบนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับให้พี่น้องเลือกซื้อเอา ผมว่าใช้ได้ดีครับใช้ได้ทน ครับปีนี้ซื้อมาสำรองไว้นะครับแต่ว่าไม่มีปัญหาโซ่คอ ครับ สองปีแล้วครับที่ทำแบบนี้นะครับ ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับไม่มีสะดุดเลยครับ โซ่คอไม่มีเบี้ยวนะครับเป็นเหล็กรางเขาบอกว่าทนกว่า เหล็กไอ้ ข้ออ้อยนะครับ นี่ครับเผื่อพี่น้องท่านใดสนใจเนาะ เอาไปทำเป็นแบบอย่างได้นะครับโซ่คอ ถ้าพี่น้องซื้อโซ่คอมานะครับตัดประมาณสามสิบ สามสิบเอ็ดเซนนะครับของผมมัน ดี ซี หนึ่งร้อยห้าเนาะโซ่คอมันจะยาวกว่าตัวเก้าสิบสามกับเจ็ดสิบ ตัดให้ไอ้ไว้ หมุนน็อตได้นะครับเผื่อเผื่อน็อตด้วยนะครับเผื่อตรงนี้นะครับ เผื่ออยู่ประมาณ นิ้วนิ้วสอดนะครับ ให้ให้ให้หมุนน็อตได้ครับเผื่อมีปัญหา มันมันแตกมันร้าวนะครับ ให้ให้มันถอดได้นะครับ ครับเผื่อพี่น้องไอ เล่นรถเกี่ยวสนใจนะครับ ใช้งานได้ดีครับ สองปีแล้ว ยังทนทานครับ คาดว่าปีหน้าก็ ยังจะใช้ได้อยู่นะครับ ว่าผมทำแบบนี้ครับลดต้นทุนนะครับ ดีกว่าเราไม่ได้ใส่นะครับ แข็งแรงทนทานครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ